ได้ครับ เราจะเห็นว่ามี แกลลอนน้ำมันหล่อลื่น อยู่ในฟาร์ม มันไม่อยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ นะครับ อีกภาพหนึ่งก็คือ กล้วยที่ ไม่ ไม่เข้าสู่ระบบการจำหน่ายก็ มันไปอยู่ในฟาร์ม ไม่ได้เอาออกไป นะ ระบบการผลิตนะครับมะกรูดนี้ มีโรคแคนเกอร์ มาก นะครับ มากทีเดียวนะครับ นี่เป็นข้อสังเกตนะครับ ส่วน ผลิตผลที่ คัดแยกออกไปแล้วนะครับ การทิ้งของเขาคือทิ้งในร่องสวนเลย นะครับ เห็นชัดเจน นะครับ เป็นข้อสังเกตที่ว่า ให้เขาปรับปรุง นะครับ แค่นั้นเองขอบคุณครับ